สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นรวม Puzzle รวมความลับต่างๆที่สำคัญของ Dragonspine นะครับ ก็คือในส่วนของพื้นที่ใหม่ แล้วก็วิธีการเปิดดันใหม่อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมอันดับหนึ่งของไทยเลยนะ ร้านนี้เปิดมานาน บริการไวบริการดี เครดิตดีมากไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะครับผม ใครสนใจก็สามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้น หรือตามคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ โอเค เริ่มที่ส่วนแรกนะครับ ก็คือวิธีการเปิดดันใหม่ ก็ให้เริ่มจากรับ quest ของตัวนี้นะครับไอริส ซึ่งสามารถรับได้ที่แคมป์ที่อยู่ด้านบน พอรับ quest แล้วนะครับ ส่วนแรกก็คือต้องมาทำลาย ผนึกของตัวต้นไม้สีแดงตัวนี้นะ ก็คือเราต้องเอาตัว Crimson นะครับ Crimson Agate ผมเรียกสั้นๆว่า Crimson ละกัน อ๋อไม่ใช่ Crimson ดิ Scarlet Cross นะครับตัวทีเรียกว่า Scarlet ก็คือตัวหินสีแดงตรงนี้พอเราตีมันแตกเนี่ย เราสามารถเก็บเพื่อเอา buff นะครับ แล้วก็เอา buff สีแดงรอบตัวเนี่ยมาโจมตีตัวผลึกน้ำแข็งนะครับ ที่จะอยู่กับต้นไม้ ประมาณ 4 ครั้งนะ ก็คือเราเก็บตัว Scarlet ที่อยู่รอบๆนี้ 4 อันนะครับ แล้วก็ มาทำลายผลึก พอทำลายผนึกได้แล้วนะครับ ก็เสร็จส่วนแรกไปส่วนที่ 2 ต่อ ส่วนที่ 2 จะอยู่ในโพรงด้านในของภูเขานะครับ ด้านล่างสุด ก็ให้เราลงมาด้านล่าง ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีเสาของซีรีหรือเสาวิญญาณเนี่ยอยู่ 3 อัน ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เราหาตัววิญญาณ มาใส่ให้ครบ 3 อันก่อน แล้วเราค่อยทำในส่วนของ challenge ตรงนี้นะครับ คือเราต้องทำ challenge เพื่อที่จะปลดผลึก นะครับ มันจะมีผนึก 2 ชั้น ชั้นแรกจะเป็นเหมือนผนึกลม ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าพอเราทำ challenge เนี่ย เราจะปลดผนึกอันแรกได้ ซึ่งถ้าเรามีเสาซีรีอยู่รอบๆเนี่ย เราจะผ่านได้ง่ายนะครับ เราจะไม่ต้องกังวลเรื่องความหนาวเยอะ แล้วผนึกส่วนที่2เนี่ย เราก็ใช้ Scarlet นะครับ ไปทำลายเหมือนเดิม ประมาณ 3-4 ครั้งนะ ก็จะมีอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็เก็บ แล้วก็ไปทำลาย ก็จะเป็นเสร็จส่วนที่2 ส่วนที่ 3 จะอยู่ตรงนี้นะครับ warp มาตรงนี้ แล้วก็มันจะมี puzzle ก็คือเราต้องใช้ skill ธาตุน้ำแข็ง 5 ครั้ง ตามลำดับนะครับ ซึ่งผมขึ้นรูปลำดับให้ดูนะครับ ไม่ยากอะไร พอเรา ทำให้เสาติดน้ำแข็งทั้ง 5 อันเนี่ย เราจะต้องสู้กับศัตรูนะ ก็คือ Ruin Guard 2 ตัว แล้วก็ Rune Grader 1 ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พอเราสู้เสร็จแล้ว มันก็จะเกิดเป็นโพรงลงมาข้างล่างแบบนี้ ซึ่งมันจะมีผนึกอีกเหมือนกัน เราต้องเอา Scarlet Cross 4 อัน ในการทำลายผนึก แต่ว่ามันจะมีแค่ 3 อันตรงนี้เราต้องเอาอีกอันหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านใน ก็คือเราต้องหาตัวซีรี2อันมาใส่เสา 2 อันนี้นะครับ เพื่อจะเปิดด้านในไปเอา Scarlet Cross ได้ เราก็สามารถกดสแกนกรรมนะครับ เพื่อหาตำแหน่งของซีรี อันนึงมันจะหาไม่ยากนะ แต่ว่ามันจะมีอันนึงที่มันอยู่ในก้อนน้ำแข็ง มันบังอยู่นะครับ เราต้องเอาธาตุไฟไปทำลาย ก็พอหาซีรีครบแล้วได้ Scarlet Cross 4 อัน ทำลายผนึกเสร็จก็จะเป็นเสร็จในส่วนที่ 3 ในส่วนที่ 4 ก็คือให้วาร์ปมาที่เสาเทพนะครับ แล้วก็ มาตามทางนี้มันจะมีทางเข้าเพื่อขึ้นข้างบน เป็นทางนี้นะครับ ก็ให้ไปตามทางนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะวาร์ปขึ้นไปที่ข้างบนเลยละกัน ไม่ได้มีอะไรยากในส่วนของการขึ้นข้างบน โอเคครับ พอเราขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ ก็ ตรงจุดนี้ถ้าตอนแรกเนี่ยมันจะมีเป็น ผนึก 3 อันนะครับ ที่เราต้องโจมตีโดยใช้ Scarlet Cross มันจะลอยอยู่ข้างบนนะฮะ ซึ่ง Scarlet Cross 3 อันตรงนี้นะครับ จะมี 1 อันอยู่ตรงนี้ข้างๆ Rune Guard คือ Scarlet Cross เนี่ยพอเราเก็บแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวตีใกล้นะ เราใช้ตัวธนูนะครับ เก็บแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวธนู จากนั้นเราก็ยิง ก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวตีใกล้อย่างเดียว อันนี้คือ Scarlet Cross อันที่ 1 แล้วก็ Scarlet อันที่ 2 เราต้องวิ่งมาทางนี้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับจะเป็น Scarlet Cross อันที่ 2 เราก็ทำลาย แล้วก็เอาตัวธนูยิงเหมือนเดิมได้ ส่วนอันที่ 3 นะครับ เราต้องปีนขึ้นข้างบนตรงนี้ เอาล่ะพอเรามาถึงข้างบนนะครับ มันจะมีเป็นเสาธาตุลมอยู่ เราก็ใช้ธาตุลมโจมตีนะครับ แล้วก็ ใส่ลมขึ้นข้างบนไป ก็ไปตามทางเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะเจอ Scarlet Cross อันที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เก็บ Scarlet Cross จากนั้นก็เอานักธนู ยิงลงไปก็ได้นะครับ หลังจากที่เราใช้ Scarlet Cross ทำลายผนึกทั้ง 3 อันได้นะครับ dungeon ก็จะเปิดก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิด dungeon อันใหม่ มาต่อที่ในส่วนของตำแหน่งกล่องทองทั้ง 3 อันนะครับ อันแรกจะอยู่ด้านขวาบน ของ Dragonspine นะครับ จะเป็นเกาะที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีเป็นดาบแบบนี้อยู่นะครับ น่าจะมีศัตรูให้สู้นะครับ พอสู้เสร็จแล้วก็จะมีเป็นให้เก็บเป็นกล่องชิ้นแรก ชิ้นที่ 2 จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องปีนขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรชิ้นที่ 2 แล้วก็กล่องอันที่ 3 นะครับ ให้เราวาร์ปมาที่เสาอันนี้นะครับ แล้วก็ให้เดินลงมาด้านล่าง เราจะเจอเป็นเหมือนหลุมฝังศพนะครับ ซึ่งเราสามารถคุยเพื่อวางดอกไม้ได้ ดอกไม้ที่เราจะใช้วางคือดอกไม้เซซิเลีย ซึ่งเราสามารถหาได้เยอะเลยจากแถวนี้นะครับภูเขาสตาร์แนทก็คือถ้าใครไม่มีให้มาหาที่หุบเขาก่อน แล้วค่อยมาวางที่หลุมศพ จากนั้นเราก็จะได้กล่องอันที่ 3 พอเราหากล่องได้ครบ 3 อันนะครับ คราวนี้เราจะไปเปิดห้องลับ ก็คือให้เราวาร์ปมาตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ทำการขึ้นข้างบนจนถึงจุดบนสุดเลยนะครับ พอเรามาถึงด้านบนสุดนะครับ ก็มาถึงตรงนี้ให้เราหันไปทางซ้าย มันจะมีทางให้เรากระโดดลงนะครับ ก็ให้กระโดดลงมาแล้วก็ล่อนไป พอเราวิ่งมาตามทางเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอในส่วนของห้องลับ ที่เราต้องใช้กล่องทั้ง 3 อันในการเปิดนะครับ ก็เอากล่องมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีในส่วนของ หนึกอยู่ด้วยอันหนึ่งนะครับ เป็นศิลาอันหนึ่งที่เราต้องสำรวจให้ครบ 8 อัน เพื่อจะเปิดห้องลับอีกอันหนึ่งนะครับผม ในส่วนของ puzzle อันต่อไปก็คือการหาศิลาทั้ง 8 อันนะครับ เพื่อจะเปิดห้องลับอีกห้องหนึ่ง ซึ่งห้องลับเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อกี้คือจุดวาร์ปหลัก เราลงมาข้างล่างตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันจะมีศิลาอยู่แล้วอันนึง แล้วเราต้องหาอีก 7 อันนะครับ ซึ่งผมจะขึ้นเป็นภาพตำแหน่งของศิลาทั้ง 7 อันเอาไว้ ซึ่งหาไม่ยาก อันที่ยากที่สุดก็คืออันที่เราต้องเอากล่อง 3 อันไปเปิดห้องนะครับ ไม่ยากแค่อันนั้น พอเราหาศิลาแล้วก็ทำการคุย ครบทั้ง 8 อันแล้ว เราก็จะเข้ามาในห้องลับอันนี้ได้ ซึ่งมันจะมีหีบอะไรต่างๆ แต่ว่าหลังจากที่เราเก็บหีบแล้วให้เราจุดไฟเผานะครับ ตัว คบเพลิงทั้ง 4 อัน รอบๆนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไอเทมลับก็คือเป็นตัวของดาบใหญ่ สีดาวนะครับ ที่แจกคือต้องจุดไฟนะถึงจะได้นะครับ ก็เป็นอันครบละสำหรับในส่วนของ puzzle ห้องลับอันนี้ puzzle อันถัดมาก็คือเหยียบแท่นหินตามลำดับนะครับ ก็คือสามารถเหยียบได้ตามลำดับในรูปเลย พอดีผมจำไม่ได้แล้วว่า <laughs> puzzle อันนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เลยขอเอารูปนี้มาให้ดูแล้วกัน แล้วก็วิธีการไปสู้กับบอสหมูป่านะครับ ให้เราวาร์ปมาที่จุดวาร์ปตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปที่ทางออก นั้นก็ให้เรานะครับ กระโดดจากตรงนี้แล้วก็ล่อนลงไป ตรงนี้มันจะมีเป็นหมูป่าแช่แข็งเยอะนะครับพอเราตีหมูป่าที่ถูกแช่แข็งตรงนี้3ตัวเนี่ยก็จะเป็นการเรียกบอสออกมานะครับ น่าจะเกิดทุกวันนะครับสามารถสู้ได้ทุกวันเพื่อเก็บในส่วนของเนื้อแช่เย็นได้นะครับผม ย้อนกลับมาที่ต้นไม้สีแดงนะครับ Frost Bearing Tree ก็คือว่าเราสามารถ หาตัว Crimson Agate นะครับซึ่งสามารถหาได้ในแผนที่จากที่มันลอยอยู่หรือไม่ก็จากหีบที่มันมีเป็นออร่าสีแดงนะครับผมจะขึ้นเป็นภาพเอาไว้ก็คือตำแหน่งในการหาตัว Crimson ต่างๆซึ่งพอเราเอา Crimson นะครับมาถวายให้ต้นไม้จนขึ้นเลเวล8เนี่ย มันจะปลดล็อกระบบ Crimson Wish ซึ่งก็คือในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเราสามารถ ไปทำ quest เพื่อ ได้รับตัวของ Crimson ได้นะครับวันจันทร์5ครั้งแล้วก็วันศุกร์อีก5ครั้งรวมอาทิตย์หนึ่งก็คือ10ครั้งนะครับ ซึ่งในตัวของ quest เนี่ยมันก็จะเป็นรูป เป็นคล้ายๆต้นไม้เป็นไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับพอเราทำผ่านแล้วเราก็ได้ตัว Crimson มาเพื่อเอามาอัพต้นไม้ต่อจนถึงเลเวล12นะครับพอเลเวล12ก็คือได้รับของรางวัลทั้งหมด จนครบนะครับก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมเก็บตัว Crimson Agate เพื่อมาอัพไปถึงเวล8จะได้ปลดล็อกตัว Crimson Wish นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเทคนิคของการผ่านดันนะครับก็จะเป็นระดับยากสุดนะครับเริ่มที่การจัดทีมก่อนคือในส่วนของทีมเนี่ย เราต้องมีธาตุไฟอย่างน้อย1ตัวเพราะว่า เราจะเจอศัตรู2ตัวก็คืออบิทเมจแล้วก็ตัวยักษ์ เป็นธาตุน้ำแข็งทั้งคู่นะครับซึ่งถ้าเราไม่มีธาตุไฟเนี่ยเราจะทำลายเกาะมันได้ช้ามากทั้งคู่เลยและจะสู้ยากนะครับ ซึ่งตัวธาตุไฟเนี่ยผมจะใช้2ตัวคือเซียงหลิงกับแอมเบอร์เพื่อมาทำลายเกาะ ของทั้ง2ตัวคือบอกก่อนว่าการทำลายเกาะเนี่ย คุณจะใช้เป็นเซียงหลิงแอมเบอร์เลเวล1ก็ได้เพราะว่าเลเวลหรือพลังโจมตีอะไรต่างๆไม่ได้มีผลต่อความสามารถในการทำลายเกาะนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีตัวอย่างเบนเน็ตเนี่ยก็จะถือว่าดีมากเพราะว่าเบนเน็ต นอกจากจะเอามาใช้ในส่วนของการ heal ได้นะครับทำลายเกาะก็ดีมากเหมือนกันนะครับผมถ้าใครมีเบนเน็ตปั้นเบนเน็ตไว้ใช้เบนเน็ตก็ได้ หรือจะใช้เป็นธาตุไฟตัวอื่นใช้เป็นน้องคีเป็นนีลุกก็ได้แต่ถ้าใครไม่ได้ปั้นหรือไม่มี ก็เอาตัว basic อย่างเซียงหลิงแอมเบอร์ก็ได้ย้ำอีกทีว่าเลเวลไม่สำคัญแค่มาทำลายเกาะ แล้วอีก2ตัวที่เหลือเนี่ยก็คือใช้เป็นตัว damage ซึ่งจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ จะใช้เป็นฟิตนะครับเป็นไฟฟ้าหรือจะใช้เป็น อัลเบโดมาช่วยทำ damage จะเอาดิโอนามาช่วยในส่วนของการใส่เกราะแล้วก็ heal ก็ได้ หรือจะเอาตัวของบาบาร่ามาช่วย heal ก็ได้ แต่ว่าบาบาร่าจะลำบาก เพราะว่ามันจะติดน้ำแข็งนะครับ ใช้เป็นจีน ใช้เป็นชีชี ตัว heal อะไรก็ได้นะครับ โนเอลก็ได้ โนเอลตรงนี้ก็คือผมเอามาใช้เป็นตัว heal แล้วก็ตัว damage หลักก็คือตัวละครหลักของเรา ซึ่งจะเป็นธาตุไหนก็ได้ หรือจะใช้เป็นตัวธาตุไฟเป็น damage หลักก็ได้เช่นกันนะครับ สรุปก็คือการจัดทีมไม่ยาก มีตัว heal ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวธาตุไฟเอาไว้ทำลายเกาะสัก2ตัวนะครับ แล้วก็ด่านนี้มันจะมีพื้นที่ที่เป็นสีแดงกับสีฟ้า ก็คือถ้าเราอยู่ตรงสีฟ้ามันจะเพิ่มความหนาว ถ้าอยู่ตรงสีแดงจะลดความหนาวนะครับ เป็น puzzle เล็กๆ แล้วก็ผมแนะนำว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องการผ่านนะครับ แนะนำว่าก่อนสู้เนี่ยให้เก็บพวกไม้ตายให้ครบ โดยเฉพาะของตัวธาตุไฟ เพราะถ้าเราเก็บไม้ตายแล้วก็เริ่มมาด้วยการกดไม้ตายเนี่ย มันจะทำลายโล่ศัตรูได้ง่ายมากนะครับ โอเคนี่ผมเริ่มมาก็เอาเอมเบอร์วางก่อน แล้วก็ไม้ตายเอมเบอร์ ซึ่งทำลายโล่ศัตรูได้ดีเห็นไหมโล่อบิทเมดนะครับครึ่งหลอดละ พอทำลายโล่อบิทเมดแล้วผมจะทำลายโล่ของตัวนี้ก่อนตัวยักษ์นะครับ เพื่อจะได้สู้ง่าย ถ้าเราทำลายโล่เราจะสู้ง่ายนะครับโอเค คือเผื่อใครไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่ามันมีโล่นะครับ ไอตัวยักษ์เนี่ย ถ้าโจมตีมันจะอันตรายมากนะครับ จะรุนแรงและอันตรายมาก แต่พอเราทำลายโล่ของมันนะครับ ก็ให้เรามาฆ่าบิทเมดก่อน แล้วถ้าโจมตีของมันเนี่ยจะ basic ลงมาก คือจะง่ายขึ้นมากนะครับ เห็นไหม มันจะไม่มีเป็นแบบพลังน้ำแข็งรอบๆนะครับ ถ้าโจมตีมันจะ ง่อยลงมาก <laughs> ใช้คำนี้ก็ได้ มันจะง่อยมากนะฮะ อันนี้ก็คือพวกพื้นที่ผมบอกนะครับ สีน้ำเงินกับสีแดง พยายามเลี่ยงสีน้ำเงินแล้วกัน แต่ว่า ผมมองว่ามันไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับ มันต้องใช้เวลาสักพักอะ พื้นมันถึงจะ เพิ่มความหนาวจนเต็มอะไรประมาณนั้นนะครับ พอเราทำลายโล่มันแล้วง่ายนะครับ แล้วก็พยายาม ฆ่า Abyss Mage ก่อนนะครับ เพราะตัวมันจะบางกว่านะครับผม อีกอย่างหนึ่งตอนที่มันไม่มีโล่ก็คือมันจะสู้ง่ายนะครับ Abyss Mage ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ นะครับ เริ่มมาก็นั่นแหละ ทำลายโล่ให้เร็ว แล้วก็รีบฆ่า Abyss Mage นะครับ อย่าลืมว่าเราสามารถกินอาหาร buff อะไรก่อนได้นะครับ สำหรับใครที่ติดปัญหา แล้วก็พยายามให้เราไม่ตายเต็มในช่วงแรกจะได้สู้ง่ายๆ ทำไมมันไม่มีพื้นสีแดงขึ้นก็ไม่รู้นะฮะ สงสัยผมจะฆ่า Abyss Mage เร็วเกิน ก็ไม่เป็นไร เนี่ยพอมันมีเกราะนะครับ ถ้าโจมตีมันจะ overpower มากนะ <laughs> ก็เลยพยายาม ทำลายเกราะก่อนสู้แล้วกันนะครับ เอาตัวธาตุไฟเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย ต่อให้ไม่มีของความสามารถในการทำลายโล่ก็คือเท่าเดิมนะครับ มันอยู่ที่ท่าโจมตี ไม่ได้อยู่ที่เลเวลหรือของอะไรเลย อย่างพวกเอมเบอร์เซียงหลิงมันตัวฟรีที่ทุกคนมีแล้วมันทำลายโล่ได้ดีมาก โอเคเดี๋ยวจบละนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะเทคนิคทุกอย่างก็บอกไปแล้วนะครับก็เป็นอันจบเนื้อหาสำหรับวิดีโอนี้ละกันยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ